สวัสดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาดู มังคุดนะคะ ทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเลยทุกคนช่วงนี้ยุ่งค่ะ ยุ่งอยู่กันเลยเกี่ยวกับผลไม้นะคะ ปีนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูมังคุดออกดอกนะคะมังคุดออกดอกผลผลิตของมังคุดปีนี้ดกมากนะคะ เนี่ย จะพามาดูอันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ ทุกคน รุ่นแรกค่ะ ประมาณปลายเดือน มีนาค่ะเนาะเกือบ วันที่ยี่สิบกว่าๆจะได้เก็บนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนเมษาก็จะตามกันมาค่ะปีเนี้ย หลังหลังสงกรานต์นั่นแหละค่ะชุดใหญ่ถึงจะออกนะคะ ทุกคน เนี่ยดกมากเลยต้นนี้ทุกคนดูสิ เนี่ย มีแต่มังคุดทางนั้นค่ะมังคุดปีนี้จะมีสี่รุ่นนะคะ ทุกคน รุ่นแรกก็บ่ค่อยหลายนะคะรุ่นแรกบ่ค่อยหลาย รุ่นสอง รุ่นสองกับพอประมาณเนาะรุ่น รุ่นสองกับรุ่นสามในต่อกันเลยนะคะ จะเยอะหน่อยนะคะ นี่ เบิ่งในพี่น้องเบิ่งข้างบนเนาะต้นนี่ ดกมากเลย ไม่มีช่อใดที่บ่ออกเนาะ นี่ อันนี้ก็คือในระยะที่ว่าสลัดเกสรนะทุกคนช่วงนี้เนาะจะเป็นมังคุดหรือว่าทุเรียนเนี่ยกำลัง ทุเรียนก็กำลังบานบานเป็นหางแย้หรือว่าผสมเกสรเนาะมังคุดนี่ดีอย่างนะคะเขาไม่มีการผสมเกสรนะคะ เขาจะติดลูกเองแต่เป็นทุเรียนนี่เราต้องผสมเกสรเขานะทุกคน ต้องไปปัดดอกเป่าดอกให้เกสรตัวผู้และตัวเมียเขาผสมกัน แต่มังคุดนี้ เราไม่ได้ผสมเกสรเขาก็สามารถติดลูกให้เราได้ค่ะ เพราะมังคุดเขา ตาใบกับตาดอกเขาอยู่ในสถานที่เดียวกัน เขาไม่สามารถและเราก็ไม่สามารถจะไปผสมเกสรเขาค่ะ เนาะแล้วก็ป้องกันยานี่ค่ะมาดูต้นนี้นะคะต้นนั้นก็กำลังออกค่ะ มาดูต้นคู่กันเลยต้นน้อยนี่เนี่ยที่รุ่นหลังก็ยังออกอยู่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าพนมมือออกมาเนี่ยค่ะยังไม่หลุดยังไม่หลุดไข่ค่ะ อืม ต้นนี้ก็ดกดกมากค่ะทุกคน ดกมากก็ลูกก็จะไม่โตเท่าไหร่ลูกก็จะเล็กนะคะ ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะพอ ปุ๋ยและยาเขาไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นลูกเล็กแน่นอน ดูแต่หูเขาเนาะดอกเขาไม่ใหญ่ค่ะทุกคนเขาดกในพลังงานเขามัน ไม่แบ่งปันกันไม่พอ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมังคุดค่ะเนี่ย มังคุดทางนั้น ก็แม่น้องไอติมก็พาเพื่อนมาดูเท่านี้แหละค่ะ อันนี้จะเป็นซ่อง น้องแม่น้องไอติมกินแหลกนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามาแวะเวียนและติดตาม และกด หัวใจให้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ